อ่าพอจะแพ้แล้วไม่ลีลาเลยนะ ไม่มีแชมเปี้ยนอยู่เลย สวัสดีเหล่า Duelist ทุกท่าน วันนี้มาพบกับ deck ผู้เสพความตาย อารมณ์ประมาณว่าเสียสละชีวิตเพื่อคนคนเดียว ดูโรแมนติกโรแมนติก จริงๆ นายก็แค่โดนหลอกใช้เท่านั้นละ มา จั่วการ์ด เอ้า แล้วทำไมได้สองใบเนี่ย โคตรแย่ จบ turn เขาดูนิ่งๆอ่ะ เราไม่รอแล้ว ส่งผีดิบเขียวลงไป โอ้ว้าว สมแล้วที่เป็น deck เดียวกัน โจมตี บล็อกไม่ได้เตอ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 จั่วการ์ด ได้ลูกโสม เราก็มีหัวกระป๋อง <laughs> ไปเลย เป็นญาติกัน โอ้แย่แล้ว เราแคนบล็อกอ่ะ บล็อกขำๆนะ ตายคู่ เออ อันนี้ก็ตัวแตก เป็นเอฟเฟอร์เมอรัล ส่งทหารเฟยอดลงไป หวังจั่วการ์ดหนึ่งใบ ลุงขี้กลัว มาเป็นอาหารแมงมุมซะดีๆ ดูดเลือดหนึ่ง อัญเชิญสไปเดอร์ลิงโหย ชิงฆ่าตัวตาย จั่วการ์ดสองใบ ร้ายมาก เอิม ไม่นะ ประมาทไปหน่อย เราจะไม่ชะล่าใจอีกแล้ว มา จั่วการ์ด ขอส่งปลาฉลามลงไป เรียกไหม นี่ นิ่ง ไม่เรียก สองตัวนี้ โจมตี ปลาฉลามจะกลับมาอีกรอบถ้าเกิดว่าเรามีตัวม่วงๆอยู่บนสนาม อ้อ แล้วต้องเป็น turn ที่เราโจมตีด้วยนะ ใช้การใบนี่ ส่งโสมเข้าไปเว้โสมจะเข้าไปใน deck แล้ว turn ต่อไปเนี่ยเราจะได้โสมมา โสมตำหวยจับ จบ turn เว้ น่ารัก มันร้องอ่ะเว้เว้อ่า บล็อกไว้ โป้ง ไม่ตาย ผีดิบอีกหนึ่งตัว อัญเชิญลูกกระจอกสามตัว ตัวนี้เรายังไม่ขึ้นมือ ผ่าน อะไรวะ ใช้กระจก สะท้อนได้รังก๊อปปี้ โอ้ แล้วเขาก็จะตาย เรียกขนมปังปิ้งเขียวออกมา ว้าว เฮ้ยของฉัน จั่วการ์ด เนื่องจากเราไม่มีตัว น้องเอนดูลงไป แตกยังน้อยอยู่เลยอะ ความสามารถของเอนดูจะบวกหนึ่งหนึ่งเมื่อพันธมิตรของเราตาย ตอนนี้เราเก็บได้แบบน้อยมากๆ
These old eyes still see far and
เดี๋ยวเราใช้การ์ด spell ใบนี้ ให้กับผีดิบบวกสองสอง แล้วก็เป็นอโฟเมโร เรียกปลาฉลามขึ้นมา attack
Ready the torches!
โอ้ยเอนโดเจ็บหนัก เอนโดเป็นโอเวมด้วยนะ ตีเข้าไปหนึ่ง อัน นี้โดนเยอะแน่นอน
Alert the villain!
โป้งโป้ง นานี่ นายก็มีปลาฉลามเหมือนกันอย่างงั้นเหรอ ยัง ยังไม่หมดอีก นี่คือการ์ด ก๊อปปี้ แบบลูกตัวกระจอกด้วย ก็คือจะก๊อปปี้ปลาฉลาม แต่เป็นหนึ่งหนึ่ง ตายใน turn นี้ ถ้ากลับขึ้นมา ก็จะเป็นพลังโจมตีสามหนึ่งโหดีว่ะ บังคับโจมตี นั่นไง กระเด้งเลยโปโล เนาะเนาะเน้นเน้น แย่เลย ทำอะไรไม่ได้ น้องเอ็นดูละก่อน เอื้อ เจ็บหนักกระอักเลือด โอ้ยเหลือสี่ ไม่อยากจะใช้เลย ไม่มี follower การ์ดบนมือเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ขอยิงแล้วกัน จั่วการ์ดสองใบ โป้ง จั่วการ์ด จั่วการ์ดโธ่ไม่กันได้หลาย stack เลยเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะได้ไง ความใจร้อนเป็นเหตุ เคสมา ผ่าน ยิง เทสเก็บสแต็ก จั่วการ์ดสองใบ ผ่านดีครับ
Sure is dark, eh?
ลุงดูดไป ลุงดูดไปจะทำให้เป็น Ephemeral มันกลับมาอีกแล้ว ไอ้ซอมบี้ ไอ้ผีเด็บ คนแบกโซ่เลยครับ ผมสลวยสวยเก๋ ฮัลโหลขาทัดเขียวมาแล้ว สังหารผีดิบ ผีดิบกลับเข้ามา อ้าว ทำไมสองสองอ่ะ เราเอา I am Groot สังหารคนแบกโซ่
Everyone's a god.
เรียกโสมาสองตัว ต้องจบใน turn เนี้ย ไม่งั้นแพ้แล้ว ไปเลยลูกโสม เจ้าเทศ ขนมปังปิ้ง ขึ้นไปเลย รวมกับฉลาม แอทแทก ฉลามบุก จงมา กันไม่ได้
Hey, what's that?
พอดิบพอดี นอกจากเขาจะใช้การ์ด spell ไม่ เฮ้ เกือบไป จบแล้วจะ จี ดับเบิลยู พี ค่ะ ตาโต อยากได้สนามมั่งจังเลย แต่ยังไม่มีตังค์ตังใช้ซื้อการ์ดหมดแล้ว เราเจอกับวายแล้วก็ทีโม่ จั่วการ์ด ไม่อย่างนั้นเหรอ turn ของฉัน จั่วการ์ด เอาแล้วได้การ์ดใบนี้อีกแล้ว ส่งสลาม ฉลามขึ้นไป เออ อยู่ดีๆก็พูดไม่ชัดเฉย และคุณฟันเหยิน เจอกับฉลามหน่อยเป็นไง attack ปุ้ง โอ้แตกคู่ เดี๋ยวลองพูดคำว่ารอ รอ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวพาเป็นรอเฉยๆ
We see through all.
เสียมาแล้ว เอาทหารไป
What's that noise?
อะไรกันเนี่ย
Two, three,
นี่มันโจทาโม ส่งทหารเฟยอดลงไป
Can see the Demacian border from here.
Swiftly!
โจทาโมโจมตีบล็อกไม่ได้
That's gotta sting.
เขตก็มา เธอของฉัน จั่วการ์ด ไม่มี follower เลย งั้นขอส่งปลาฉลามอีกหนึ่งตัว จึ๊บ น้ำเขียว โอ
This would be a good winter.
้เสีย แสดงอานุภาพ แล้ว
What you looking for?
ไปฆ่าก่อน บวกกับปลาฉลามอีกหนึ่งตัว attack
Don't be calling no.
งั้นก็รับไป
Light the signal fires.
ปุ้ง ปุ้ง เจ็บจุกจุกใช้การ์ดยิง เอาทิโมหรือว่าเสีย เสียหรือทิโม ใครดี เอาทิโมแล้วกัน เดี๋ยวเขาสแปมใส่เห็ดเรารัวๆ คูณสองมันจะไม่ค่อยดี ปุ้ง
Just trying to help.
มา จั่วการ์ด โอ้เย่ มีแค่ห้าลูกเองนะ บัฟต่อ
Ah, an auspicious season.
โอ้ย
Blessed by snow and stars.
รั่ว เสีย เสียใจเย็น ขอดูดเลือดหน่อย
Lovely day for a battle.
มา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  ไม่นะ
Reporting in.
มาอีกแล้วเหรอทีโม
They'll never know what hit 'em.
โอ้โห
More mushrooms.
บวกเข้าไปอีกห้าลูก มาอีกห้าลูก
I love the smell of mushrooms in the morning.
ทีโม up level
<laughs>
Ah, an auspicious season.
ตลกอะไรวะ เดี๋ยวป้าเหนียว turn ของฉัน จั่วการ์ด เราไม่ค่อยมีตัว ใช้คนแบกโซ่ ลงไป
Yes, she does love visitors.
โอ้โห
We fight for one Freljord.
พลัง โจมตีห้าเลือดห้า buff เข้าไปใน deck อีก I am Groot สังหารคนแบกโซ่
Everyone's a garden.
เรียกลูกโสมสองตัว ขนมปังปิ้ง เขียว อะไร นายจะต้องตายด้วย buff ให้เลย Attack โดนสิ โอ้ นี่คือการ์ด buff ใช่ไหม ไหนการ์ดของนายออกมาสิ
Best not ruffle our feathers.
เอ้ยความนานแล้วเปิดการ์ดสิ ไม่น่าโดนยิง แต่ไม่ตายหรอก
This would be a good winter.
อะไรวะเราจะตายอยู่แล้ว <laughs> ยิงเพื่ออะไร อ๋อ เพื่อ buff ตัวข้างใน โอ้โห แล้วว่ายิงบ้านน่าจะคุ้มกว่า โป้ง อู้เหลือห้า โอ้เหลือสี่ จบ turn จั่วการ์ด เห็ดตับเต่าหนึ่งลูก
Have a mushroom.
โอ้
Have three.
คนปลูกเห็ด สิบสิบเลยเหรอเนี่ย กันก่อนเลย ทำไมเขาก๊อตจังอะ
Prepared for anything.
โจทาโม่มาแล้ว โจทาโม่และคนปลูกเห็ด เฮ้ย พัน
Armed and ready.
Runaway bike!
นกอีกก๋อยบล็อก โป้งโป้ง
Yeah.
ตอนนี้เรามีเห็ดทั้งหมด ยี่สิบหก ลูก เธอของฉันและสินนะ จั่วการ์ด หนึ่ง สอง หนึ่งลูก เอื้อ เอาทหารลงไป
Lady Elise, where are you?
เราใช้การ์ดยิง ได้นะ
What did you find today?
ขอดูอีกหน่อย ฆ่าเสียตัวปัญหาซะ ยิงบ้านได้แต่ไม่ยิง อยากรู้ว่าโจทาโม่จะทำไง โอ้ ฮิว เน็กซัส
Blessed by snow and stars.
ว้าว อุ๊ย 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 สายเหตุเหรอ
Grow free!
อุ้ ย
This would be a good winter.
<laughs> รัวๆไปครับ สามสิบหก
Back to our perch.
Attack เอามากันซะดีๆ
This is our homeland!
พันธมิตรเราตายสามารถใช้การ์ด
Would a mushroom help?
ยิงได้ โอเค let's go ดูดเลือด ดูดเลือดอีก และก็ดูดเลือดอีก เก็บเอาไว้ก่อนการ์ดยิง จั่วการ์ด โบ๊ะ ผีดิบเขียวลงสนาม
Swiftly!
โถมกระหน่ำ เอามาให้หมด
Our banner will lead the way!
เอ อ เราบล็อกได้หนึ่งตัว เหลือ เหลือหนึ่ง <laughs> ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะ หนึ่งอ่ะ ไม่น่ารอด ถ้าเป็นสี่อ่ะ มาดูกันว่าเราจะจั่วเทพแค่ไหน
More mushrooms!
อัดเข้าไป สามสิบห้าลูก
Till the end.
สี่ life point สุดท้าย อยู่ที่การจั่วครั้งนี้ อันนี้ไม่ต้อง มาเลย จั่วกัน หนึ่ง สอง สาม ว้า <laughs> นายแพ้แล้วล่ะโจทาโม ท่านดิโอผู้นี้ ดวงดีเหลือเกิน Easy ดับเบิลยู พี ค่ะ